สวัสดีครับ Global Insight ครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ทั่วโลกพบกับความลำบากทั้งปี แต่อะโทมี่แม้ในสภาวะที่ยากลำบากแบบนี้ ก็ยังทำกิจกรรมการแบ่งปันมากมายเพื่อช่วยพัฒนาสังคม เพื่อให้สมาชิกสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง เราได้เปลี่ยนรูปแบบการสัมมนาเป็นแบบออนไลน์ ซึ่งเป็นการรับมือกับปัญหาได้อย่างรวดเร็วเลยล่ะครับ ไม่ใช่แค่ในประเทศเกาหลีเท่านั้น แต่รวมไปถึงสาขาต่างประเทศด้วย สำหรับพลังความสามารถของอะโทมี่ที่เปล่งประกายในแต่ละที่ทั่วโลก เราสรุปไว้ให้ใน Global Atomy ประจำปี สองพันยี่สิบ แล้วครับ ไปดูพร้อมกับผมเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เป็นปีที่ทั่วโลกทำสงครามกับไวรัสครับ และนับวันจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในเดือนมีนาคม ดับเบิลยู เอช โอ ได้ออกมาประกาศว่าสถานการณ์เข้าสู่ระดับ pandemic การระบาดครั้งใหญ่ ดังนั้นหน้ากากอนามัยจึงกลายเป็นของใช้จำเป็นป้องกันโรคที่ทุกคนต้องมี หากจำหน่ายหน้ากากอนามัยในสถานการณ์นี้ก็คงจะทำกำไรได้มาก แต่สิ่งที่อะโทมี่เลือกไม่ใช่การจำหน่าย แต่เป็นการบริจาคครับ ทั้งสาขาไต้หวันและสาขาต่างประเทศอื่นๆ ได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือสังคมที่เดือดร้อนจากวิกฤตนี้อย่างอบอุ่น สาขาไต้หวันได้มอบหน้ากากอนามัยจำนวน สองหมื่นหกพัน ชิ้น ให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเมืองเกาสง นอกจากการบริจาคหน้ากากอนามัยแล้ว สาขาต่างประเทศก็มีการบริจาคด้านอื่นๆ อีกมากมาย สาขาสิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ และมาเลเซีย ได้มอบอาหารและของใช้จำเป็นให้กับองค์กรการแพทย์และผู้มีรายได้น้อย สาขาออสเตรเลียได้สนับสนุนกล้องและอุปกรณ์ถ่ายทอดสด ให้กับโบสถ์ในพื้นที่เพื่อให้คำปรึกษาคนในชุมชนทางออนไลน์สะดวกมากขึ้น คนที่จะเป็นอนาคตของสังคมก็คือเด็กๆนั่นเองนะครับ อะโทมี่ทำกิจกรรมสนับสนุนเด็กทั่วโลกอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้พวกเขามีชีวิตที่มีความสุขขึ้น ยิ่งปีนี้เป็นปียุคแห่งความลำบาก เด็กๆผู้ด้อยโอกาส ยิ่งต้องการความเอาใจใส่และความช่วยเหลืออย่างอบอุ่น ให้เด็กมีความหวังและความฝันแทนความสิ้นหวัง และเติบโตด้วยร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงครับ เราไปพบกับความทุ่มเทของอะโทมี่ที่กระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลกกันครับ ในปี สองพันยี่สิบ สาขาต่างประเทศของอะโทมี่ยังคงช่วยเหลือและสนับสนุนเด็กๆทั่วโลกไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับ สาขากัมพูชาสนับสนุนเงินค่าอาหารกลางวันให้เด็กนักเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน ของโรงเรียนประถมศึกษาในเมืองกันดารจำนวน เจ็ดพัน ดอลลาร์ต่อเดือน นอกจากนี้สมาชิกของฟิลิปปินส์ เม็กซิโก และอินโดนีเซีย ได้บริจาคเงินและของใช้จำเป็นให้กับเด็กๆในพื้นที่มากมายหลายโครงการ และสาขาประเทศไทยได้มอบผลิตภัณฑ์อะโทมี่มูลค่า เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อย บาทให้กับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กพัทยา สาขารัสเซียจัดตั้งกองทุนเพื่อมอบเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาลเด็กและบ้านเด็กกำพร้าเพื่อช่วยเหลือครอบครัวและเด็กๆที่เป็นโรคร้าย และเรายังมีข่าวที่อบอุ่นหัวใจจากสาขาสิงคโปร์ด้วยนะครับ ลูกสาวอายุเจ็ดเดือนของสมาชิกอะโทมี่สิงคโปร์เป็นโรคมะเร็ง สมาชิก Leader Club ได้บริจาคเงินจำนวน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ให้ครอบครัวเธอ และสาขาสิงคโปร์ก็ได้บริจาคสิ่งของเครื่องใช้ให้กับครอบครัวของโอนาอีกด้วย เพื่อเป็นการส่งต่อความหวังให้โอนาได้มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น คนที่กำลังสิ้นหวังจากภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ เพื่อคนกลุ่มนั้นอะโทมี่ก็เข้าไปช่วยเหลือทางด้านการเงินและอาหาร ขอให้เพื่อนบ้านของเราที่ประสบกับภัยธรรมชาติครั้งใหญ่นี้ สามารถลุกขึ้นมาและกลับมามีความหวังอีกครั้งเร็วๆนะครับ เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ เมืองหลวงของอินโดนีเซียอย่างจาการ์ตา ต้องเผชิญกับเหตุการณ์น้ำท่วมรุนแรงจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก และภูเขาถล่มในรอบ สิบสาม ปีเกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก สาขาอินโดนีเซียได้บริจาคเงินจำนวน สามร้อย ล้านรูเปียรวมทั้งผลิตภัณฑ์อะโทมี่ให้กับผู้ที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมและภูเขาถล่มครับ และสาขาฟิลิปปินส์ได้สนับสนุนของใช้ให้กับสมาชิกที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ บริจาคของใช้และผลิตภัณฑ์อะโทมี่มูลค่า สองแสนสี่หมื่น ดอลลาร์ ให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากการระเบิดของภูเขาไฟตาอันจำนวน หนึ่งร้อย ครอบครัว และได้มอบอาหารมูลค่า สามแสน ปอนด์ รวมถึงสินค้าเครื่องใช้มูลค่า สองแสน ดอลลาร์ ให้กับสมาชิกอะโทมี่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นยูลิซิสในเดือนพฤศจิกายน พลังแห่งความดีของอะโทมี่ที่กระจายไปทั่วโลกแบบนี้ น่าภาคภูมิใจและรู้สึกขอบคุณมากๆเลยครับ อะโทมี่ลงมือทำอย่างกระตือรือร้นเพื่อโลกที่เราอยู่ร่วมกัน และหวังว่าการแบ่งปันของอะโทมี่ในพื้นที่ที่ต้องการจะมีมากกว่านี้อีกแน่นอนครับ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้ สถานะของ Global Atomy ยิ่งเติบโตขึ้นทุกวันทุกวันครับ ปีนี้เรามีข่าวการเปิดสาขาใหม่ของ Atomy หลายสาขาเลยนะครับ เราไปพบกับสาขาน้องใหม่ในปี สองพันยี่สิบ ของ Atomy กันเลยครับ Atomy ได้ก้าวเข้าสู่ตลาดขนาดมหึมาอย่างประเทศจีน สาขาจีนใช้เวลาเตรียมตัวถึง สี่ ปี ในที่สุดก็ได้เปิดสาขาอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม ในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ มีจำนวนสมาชิกใหม่มากกว่า สามจุดหก ล้านคน ด้วยจำนวนประชากรมหาศาลและทรัพยากรที่สมบูรณ์ อนาคตของอะโทมี่ที่จะขยายและเติบโตในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่นี้ น่าคาดหวังทีเดียวครับ สาขาน้องใหม่ประเทศที่สองคืออะโทมี่โคลอมเบียครับ สาขาโคลอมเบียเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม ตามเวลาท้องถิ่น และในวันที่ สี่ ธันวา มีสมาชิกรวมทั้งหมด สองแสนหกหมื่นห้าพัน คน โคลอมเบียมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ สี่ ของอเมริกาใต้ เป็นประเทศที่มีความเป็นไปได้ในการเติบโตเป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าของอเมริกาเป็นอย่างมากเลยครับ หลังการเปิดสาขาที่โคลอมเบีย เราคาดหวังการเติบโตในอเมริกาเหนือกลางและใต้ การขยายตัวของอะโทมี่ไปทั่วทวีปอเมริกาได้เริ่มขึ้นแล้วครับ ต่อจากโคลอมเบียในเดือนเดียวกันนั้น วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม อะโทมี่ได้เปิดสาขาที่ฮ่องกงครับ ฮ่องกงเป็นศูนย์กลางการเงินของเอเชีย และเป็นศูนย์รวมของธุรกิจระดับนานาชาติ ปัจจุบันคนฮ่องกงก็เริ่มให้ความสุขใจกับสุขภาพ เนื่องจากไลฟ์สไตล์ที่ไม่ค่อยมีเวลาและอายุเฉลี่ยของประชากรที่สูงขึ้น จึงเป็นอีกประเทศที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ประเทศอินเดียก็ได้เปิดสาขาอย่างเป็นทางการครับ ประเทศอินเดียมีจำนวนประชากรมากถึง หนึ่งจุดสามแปด พันล้านคน จึงเป็นตลาดที่มีความสามารถในการเติบโตของเครือข่ายที่ใหญ่มาก มีจำนวนสมาชิกมากกว่า สองจุดสองเจ็ด ล้านคน และในเดือนพฤศจิกายน มี New Sharon Rose Master สองท่าน และผู้ขึ้นตำแหน่งใหม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ท่าน แสดงให้เห็นถึงความหวังของ Global Atomy ได้เป็นอย่างดี ทุกท่านรู้จักคำว่า On Track ไหมครับ จากการระบาดของโควิด สิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบ เป็นเวลานาน ทำให้เราต้องเว้นระยะห่างทางสังคม คำว่า On Track มาจากคำว่า Untrack ที่แปลว่าการเว้นระยะห่างทางสังคม กับคำว่า on จากออนไลน์มารวมกันครับ นั่นก็คือการเจอหน้ากันผ่านทางออนไลน์นั่นเอง Global Atomy ก็ปรับตัวตามยุคสมัย โดยเปลี่ยนการกิจกรรมแบบออฟไลน์มาเป็นแบบออนไลน์อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยครับ ว่าไปสัมมนาไม่ได้เพราะโควิดจะทำยังไงดี เพราะทันทีที่ Atomy รู้ว่าการจัดงานแบบออฟไลน์เป็นไปได้ยาก Atomy จึงรีบหาวิธีอื่นอย่างรวดเร็ว นั่นก็คือวิธีการสื่อสารกับสมาชิกผ่านทางออนไลน์นั่นเองครับ ไม่เพียงในประเทศเกาหลีเท่านั้น ยังรวมถึงสมาชิก Global Atomy อีกด้วย สื่อสารกันอย่างไม่ขาดสายผ่าน Zoom Meeting และ YouTube เริ่มจาก Good Morning Atomy One Day Seminar และ Success Academy รวมถึงกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายผ่านโปรแกรม Zoom เพื่อให้สมาชิกสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างสะดวกครับ ทำให้สมาชิกยังคงเชื่อมั่นใน Atomy ตั้งแต่เดือนสิงหาคม Atomy ทั้งในและนอกเกาหลี จัดงานสัมมนาทั้งหมด สองร้อยหกสิบ ครั้ง และยังมีกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย ผู้เข้าร่วมงานมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนด้วยกัน Atomy เราเตรียมตัวและลงมือทำจริง ล้ำหน้ายุคสมัย ความฝันของ Atomy ที่จะรวมทั้งโลกให้เป็นหนึ่งเดียว ได้กลายเป็นจริงแล้วครับ ปี สองพันยี่สิบ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและวุ่นวาย ไม่ได้นำความสิ้นหวังมาสู่พวกเรา แต่เรากลับได้เจอกับความหวังและมองเห็นความเป็นไปได้ที่ใหญ่กว่าเดิม และปี สองพันยี่สิบเอ็ด อะโทมี่ได้นำความเป็นไปได้นั้นมาท้าทายสิ่งใหม่ครับ กับการท้าทายครั้งใหม่สำหรับ Global Atomy โชว์ที่เชื่อมโยงทั่วโลกเข้าเป็นหนึ่งเดียว ไปหาคำตอบในช่วงต่อจากนี้ได้เลยครับ ปี สองพันยี่สิบ ขอบคุณที่ทุกคนร่วมเหนื่อยกันมานะครับ และนี่คือ Global Insight ครับ สวัสดีครับชาวโทเมียน ผมจูยองปาร์ค หรือที่ทุกคนรู้จักผมในนามโคชจู ปีนี้ทั่วโลกเจอช่วงเวลาที่ยากลำบาก เพราะสถานการณ์โรคระบาด แต่อะโทมี่นั้นได้เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส จนสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว และในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา Imperial Master คนที่เจ็ดก็ได้เกิดขึ้น นั่นก็นำมาซึ่งความหวังและความฝันให้กับสมาชิกทั่วโลก รวมถึงการเปิดสาขาที่ประเทศจีน โคลัมเบีย และอินเดีย ซึ่งเป็นการมุ่งหน้าก้าวเข้าสู่ตลาดขนาดใหญ่ในต่างประเทศครับ และนี่ทำให้เราเติบโตแบบไม่หยุดยั้ง ทันทีที่ตลาดเปิด และยังเป็นปีที่ทุกงานสัมมนาเปลี่ยนเป็นรูปแบบออนไลน์ ความฝันที่จะรวมสมาชิกทั่วโลกเป็นหนึ่งเดียว ก็เป็นจริงขึ้นมาได้ครับ สมาชิกทั่วโลกเป็นจำนวนมากนั้น เข้าร่วมงานสัมมนาด้วยกัน ผ่านทาง Zoom Facebook Live และ YouTube Live ตอนนี้ สองพันสิบเอ็ด ปีใหม่ และการเริ่มต้นใหม่กำลังรอพวกเราอยู่ ผมเชื่อว่าทุกคนกำลังตื่นเต้นว่าปีนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจึงท้าทายตัวเองอีกครั้ง โดยการนำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า และดีกว่า มาให้กับทุกคนสำหรับ Global Atomy ให้มีฝันที่ชัดเจนและความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดนะครับ เป็นสิ่งนำทางให้กับสมาชิกทั่วโลก กับ The Education Show ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ เราจะดำเนินรายการเป็นภาษาอังกฤษ และเราจะจัดเตรียมซับไตเติลในหลายภาษา ให้ทุกสาขาทั่วโลกสามารถเข้าร่วมได้ และโชว์จะถูกปล่อยในช่อง YouTube ทางการของ Atomy ตั้งตารอโชว์นี้ได้เลย และผมโค้ชจู จะเป็นผู้ดำเนินรายการ และด้วยสิ่งนำทางของ Global Atomy นี้ เราจะทำความฝันให้สำเร็จ แล้วมาพบกันอีกครั้งเร็วๆนี้ครับ